สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาฟาร์มแกะนครนายก ผมเคยมาตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนค่าเข้า ห้าสิบ บาท ตอนนี้ค่าเข้า แปดสิบ ตอนนั้นก็ยังไม่ใหญ่เท่านี้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำใหญ่ขึ้นมาเยอะ อยู่นครนายกแท้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้มากันนี่ก็พามาก็วิ่งมาจากแยกบุ่งกระเบานะครับ ทางที่จะมาเขื่อนนะครับ ก่อนถึงตลาดเท่งเก่า ก็ขับรถตรงมาเลยครับ เจอป้ายนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆตลาดเท่งนะครับแล้วนี่ทางเข้าเขานะครับ ก็มีร้านกาแฟอยู่ด้านหน้าด้วย แต่ด้านในก็เหมือนจะมีนะ แต่ผมไม่ได้กินนี่ก็ทางเข้าช่วงนี้ประดับทีมตรุษจีน สำหรับค่าเข้าของผู้ใหญ่ก็ แปดสิบ เด็ก ห้าสิบ บาทนะครับ เข้าไปข้างในก็มี ส่วนที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีส่วนที่เป็นเหมือนสวนสัตว์นะครับ เล็กๆ ก็ไม่เล็กนะ ก็มีสัตว์อยู่เยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็มีอาหารสัตว์ขาย ส่วนที่เป็น ด้านหน้าหน้าหน้าเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ ต้นไม้จะเยอะร่มรื่นดี นะครับ ก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ แต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ส่วนที่เป็นต้นไม้เยอะครับ แต่ส่วนที่ เป็นกลางแจ้งเนี่ยก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็วิวสวยนะครับ แต่ก็ถ้าวันตอนผมไปอ่ะมันเย็นๆแล้วนะครับ ถ้าไปกลางวันก็จะร้อนหน่อย นะส่วนใหญ่ผมก็จะไปเย็นๆมากกว่าถ้ามีโอกาสไป แต่มุมนี้จะเป็นมุมไฮไลท์นะครับ สวยนะครับ ต้นไม้อย่างเงี้ยถ้าถ่ายดีอะสวยเลย อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับแต่นี้ก็มีเหมือนมีทำเพิ่มอยู่นะครับ มีบันไดลอยๆอยู่ด้วย แต่ไม่ได้ถ่ายมา นี่ก็เป็น มุมสัตว์นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายมาหมดนะครับ พอดีก็เดินๆไปดูไปไปกับแฟนด้วยไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับ นิดๆหน่อยๆครับ ก็น่ารักดีนะครับสวนสัตว์ก็ซื้ออาหารให้ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดตะกร้าละสี่สิบบาทนะ นกกงนกแก้วก็มีนะครับ อ๋อผมใครที่มาแวะมานครนายกก็มาแวะเที่ยวกันได้นะครับ สัตว์บางตัวบางกลุ่มก็ไม่ได้อยู่ในกรงนะ บางกลุ่มก็อยู่ในกรงนะ อ่าสำหรับนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม